S&P มีตู้คีบขนมแล้วจ้า กินธรรมดาว่าอร่อยแล้วแต่นี่เสิร์ฟมาอุ่นๆยิ่งเลิศเข้าไปอีกนี่นะคะ
ที่
เป็นร้านขนมปังเบเกอรี่ที่เรากินมาตั้งแต่เด็กเราก็เชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินเหมือนกันวันนี้เราเดินผ่าน
เด็ก กัน
S&P แล้วคือกลิ่นหอมมากเป็นกลิ่นแบบหอมเนยหอมขนมปังอะทุกคนนึกออกปะก็เลยเดินตามกลิ่นเข้าไปในร้านสรุปคือเป็นกลิ่นหอมของขนมปังจริงๆตอนนี้
มาก ปะ ค่ะ คือ
S&P เขามีเตาอบที่หน้าร้านเลยขนมกันใหม่ๆทุกวัน
อบ
feel อบเสร็จปุ๊บเสิร์ฟปั๊บวันนี้เราซื้อมาประมาณนี้นะคะ 7 ชิ้นน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะจ่ายตังค์ให้เสร็จสรรพแล้วเราก็กินเลยนี่คือ
จ่าย อัน
almond milky bun ในมีไส้ด้วยนะคะ
นั้น
เป็นครีมครีมคืออร่อยมาก
ครีม
มีความหอมหอมละมุนละมุนแล้วก็หวานน้อยกินได้เป็น
กิน
10 ชิ้นนะบอกเลยนี่คือ
อันนี้
fresh cream horn ค่ะไส้เขาจะเป็นครีมสดค่ะส่วนขนมปังด้านนอกเป็นเกลียวๆคนอันนี้อร่อยมากจริงๆคือบลูเบอร์รี่คัสตาร์ด
ตัว ค่ะ ทุก น้อง
crumble ตรงกลางค่ะจะมีเป็นซอสบลูเบอร์รี่แล้วก็คัสตาร์ดแล้วก็มีการโรย
คือ ตาด
crumble รอบๆขนมปังรสชาติทุกอย่างคือรวมกันแล้วดีมากช็อกโกแลตมัฟฟินตัวเค้กมีความนุ่มแล้วก็แน่น
รส ช็อก
ด้านในมีช็อกโกแลตซ่อนอยู่ด้วยช็อกโกแลต
ช็อก
lover ต้องหยิบอันนี้นะห้ามพลาดชื่อว่า
น้อง
Choc Bomb ค่ะ และทุกอณูของตัวก็คือเป็นช็อกโกแลตหมดเลยตัวขนมปังด้านนอกแล้วก็ไส้ข้างในครัวซองก็คือหอมเนยสุดๆด้านในเป็นโพรงแบบนี้ตามคุณสมบัติครัวซองที่ดีขนมปังผสมธัญพืชอันนี้คือเกินคาดมาก
ทั้ง เพลง ด้าน ขน
คือมันอร่อยค่ะทุกคนแล้วธัญพืชคืออัดแน่นสุดๆเวลาเคี้ยวจะได้texture
มาก เวลา
นุ่มของขนมปังแล้วก็ความกรุบของธัญพืชที่อยากกินเบเกอรี่อบใหม่ทุกวันนะคะ
ใคร
ก็ไปได้เลยที่ S&P เราไปมาที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ
อันนี้
แต่จริงๆเขามีมากกว่า 40 สาขาเลยสาขาเปิดใหม่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชวนเพื่อนชวนครอบครัวใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปกันได้เลยค่ะ
และ แท็ก